ถือว่าใช้ได้แล้วคันว่าเค็มนี่ ผ่านแล้ว ปรุง
บอกแล้ว
แล้วเอากินแล้ว
นะกินให้ FC เบิ่งดู
มื้อนี้เมียบ่กินนำ
เทใส่ถ้วยใส่บ่วงหมดแล้วมากินจบเจือมัน เรากินง่ายอยู่ง่ายเนาะ บ่มีฮอดแจ่วบ่นี่
กินก็เป็น ตำแจ่วก็เป็น ใส่เกลืออีกแล้ว
มากินกับมันบ่
หากินก็มานะใส่แต่เกลือแทบบ่เค็มบ่ไอ้เกิง
หัวสั่นหัวคอน
อย่ากินหลายๆเขาเจ้าว่าอันเกลือนะ
สิเบิดแล้วบ่เกลือน่ะ
สิเบิดแล้ว
ยังแม่งจักถงเกลือน่ะ
ยังทงละครึ่งบ่
กินเกลือหลายมันเป็นโรคไตตามหาว่า
โรคไต
FC เนี่ย
บ่ให้กินหลายเพิ่นว่า FC
ใช้สิเป็นนัวทำเบิ่งแล้วใช้กัน
เป็นนัวเราใส่บ่ได้หลายใดหน่อยนึง
ใส่อีกแป้งนัวน่ะโอ้ย
โอ้ย
คันเกลือนี่เรายุบใส่สองเทื่อสามเทื่อ
อย่าใส่ซะคันว่าใส่ส่ำนั้นแล้วบ่ต้องใส่ก็ได้ เนียบนับเม็ดใส่
ไอ้เกิงกินเป็นนัวขึ้นหน่อยแบบนี้มันก็บ่หมดจักเทื่อแล้วเนาะ
เรากินเป็นนัวน่ะน้อยนึงแต่ว่าเกลือนี่เรานักเกลือแสดงว่าเจ้ากินเค็มบ่ไอ้เกลือ
โดย
น่ะ
กิน
เฮ็ดเราใส่เกลือแล้วจะมาซิมแล้วว่าเค็มจ้างเราใส่อีกแล้ว ผัดเป็นนัวแล้วคลุกเดียวแล้วพอแล้ว
เป็นนัวนี่ใส่น้อยเดียว มันสิได้กินอยู่บ่
ไม่ใช่ลาย โอ้ยปิงหนวลกินปิงหนวลให้มันเป็นกระดูกผอยกระดูกอ่อน
กระดูกพลอย
แม่นบ่
นั่นแม่นแล้วหูดี
แม่น
ยันกระดูกคอ
กินแป้งนัวแล้วเป็นกระดูกพลอย
เกลือเนี่ยบ่ย่านเนาะ
เกลือเนี่ยเขากินแต่ปูแต่หญ้าแต่ปลาสังกะสีเขากิน
ปัง เถอะ
ตะกี้มันบ่มีปิงนัว
จะแม่นแล้วเนาะ ตะกี้บ่มีเป็นนัวเนาะ
ตะกี้บ่มีปิงนัวเดี๋ยวนี้ผัดมีนไปปิงนัว
แม่นแม่น บ่เถียงเจ้า
กิน
บ่ตลอด เละไม่ดุดค่ะ
อ่ะเขามองเก้าหั่นแหละ
วันเก้าวันภาษา
แม่น
เอากิน
จะดุดในใช่ก็ดุดมองเก้าหั่นแหละ
อืม
ยังบ่ทันเห็นบ่
งานทำที่
อยากไปเบิ่งอยู่บ่
ไปบ่ไปเบิ่งรถดุดมัน
ไปบอกไปเบิ่งมาเลยเขาเจ้าสิ
อุ้มลูกไปนำ
อมลูกไปน้ำไป
ดุดดิน
ลูกเราเอาไว้อยู่เฮือนนั่นแล้วเขาบ่ได้อุ้ม
ไว้นำอะไร
ไผสิอยู่
เอาเราก็ต้องพารถไปตัว
เอ้า ผัวก็ต้องไปเบิ่งนำ
พังเบิ่งว่า
ฝากไว้นำอีกก็ได้แล้วว่า
ฝนเกินฟ้าบ่ลงฝนบ่ตกก็
บ่
ไป
ไป
บ่ไปดอกอย่าตกฝนตก
ไปเบิ่ง กินข้าวก่อน
แม่นย้านฟ้าลมฝนตก
อยู่เฮือนนี่แหละบ่ต้องไป
พังเบิ่ งสถานการณ์ก่อน
มันก็อยากไป
จะน้อย มีคนขโมยมา ข้าวสอกข้าวสารแล้วอะไร
เราเป็นห่วงข้าวสารเรา
มีขโมยบ่แถวนี้ก็ดี
กลางเว้นก็สิขโมยบ่ได้เนี่ย
เอาบ่เป็น เอาว่าเพื่อไว้
ย่านเนาะ
ดังไผ ดังพื้นนี่มันหอมพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเฮ็ดกิน หอมหยังหอมควันไฟ
เอาพื้นมา
มันแซ่บบ่
<coughs> หอมพื้นหอมควันไฟ
ในปลาเพิ่นก็ได้พี่น้อง
บ่แม่นว่าของกินหอมดอก
มีแต่เขาเอิ้นปลาอย่างอันนี้นะปลาตัวน้อย
อันนี้นะ ปลายังเขาว่าปลาลังเกาะบ่
ๆปลาหลังเกาะ
ปลา
แม่น
อ๋อ
บ้านเขาเอิ้นปลาข้าวมนนะบ่
แม่นปลาขมอนก็ปลาขมอนปลาลังเกาะปลาลังเกาะ
แม่นบ่
มื้อหน้าแล้วเจ้าจะมาเด้อ ตัวน้อยๆนี่ปล่อยเอาตัวใหญ่มา
ใจ
ตัว ได้ตัวน้อยแล้วปล่อยมันไว้ให้มันใหญ่ก่อนเอาเดี๋ยวเจ้าใหญ่ค่อยจั่งสิมาเอาว่าสิ ปล่อยไปก่อนหาอยู่หากิน
เดี๋ยวว่าตัวใหญ่หันป้อยตัวน้อยเอา
โอ้ย
ไปเอาส้มไป
ปลาคอเสียได้ใช่ป่ะนี่
ให้เมียไปเอาส้มอยู่ไสนี่
นี่ส้มขาม
เออไสต้นขามนี่ไสวะ
อันเด้ต้นขามค่ะ
เออ
ขามหน่อย
เพื่อนแม่เฒ่าน่ะบ่
อยู่ในใช้ช่อง
ไปอีกไปอีก
ไปเองเนาะ
แม่น
เราไปเอง
เจ้าโลดไปสร้างท่าหน้าแลนคึกจักจึกจักโลด
จังว่าอยู่บ่
อย่าเห็นไหมว่าเฮียเลย
พวกมีเซลเราเนี่ยค่ะ
อ๋อ
มาอีกแล้วนายเตีย
เริ่มหิวข้าวคือกันได้ข้อยก็ดิ
มาจ้ะ
อยู่กับทางไหนก็ไม่คิด
หึ
ทางไหนก็ไม่คิด
ตีเย็นพอ
ก็นอนถึง
โอ้ยย่านเปื่อยเลยเด้อปลานี่ไฟมันลุกคักพี่น้องเอ้ย
เกินปลาเปื่อยเร็ว
พื้นเพิ่นบ่อึดบ่เมียไปหาพื้นมัน
ไฟลุกแห้งอีหลี
เฮ้ยเอาเงินเนี่ยนะตัวปีๆนะ
ไม่ได้มันเปื่อยมันเลยปลานะ
ท่วมหม้อแล้ว
ปา
ว่าบ่มักมันเปื่อย
โธ่
เพิ่นให้ยามันเปื่อย
เนาะ
เพิ่นยามันเปื่อยมันเปื่อยทำแล้ว
เอาฝาออกก่อนมันร้อนโพด มันผดแห้งหลาย ปลาขาวซะมันสิเหิงมีซังทิ่มลงแล้วขึ้นแล้วแหละ
หมอฮอดมันก็ปานนั้นแล้ว
มันคือปลา
ปลาเปื่อย
ไว้เด้อเจ้า
คอเด้
มาแล้ว
ผู้ญาติปลาเปื่อยนะ
มันเปื่อย
ร้อนร้อนลืม
กะล้นก็เปื่อยแล้วแหละ
ขามใบขามกับยำละ
คนล่างให้แหละเนาะ
บ่
มันอยู่สูงเลย
ต้องละ หอดยามมันแล้ว
ชิมลองดูบัดนี้
มันหอดยามมันแล้ว
เดี๋ยวมันสิบ่มีโปรตีนเนาะ
ใช้ชำ
โน่ย
ล้างสะอาดหลายบ่มีโปรตีนได้นี่
หิวแล้วเรา ยังบ่ได้กินข้าวเช้า
ไอ้เกิงใช้ชำนั่น เกลือก็เป็นนัวเป็นนัวก็ชำเอาไม่ได้ใส่
ซีมอีกมีการซีมอีกได้
ปลาแดกบ่ได้ใส่บ่
บ่
อุ้ยแซ่บ
จาง
เป็นไงไอ้เกิงเอาอีกแล้ว
จางอยู่แล้วจะบ่ต้องซิมหลายเทื่อดอก จะเชื่อข้อยโลด
เค็มเค็มเค็ม
เค็ม
น่ะเข้มก็เรียกว่าจาง
เค็มถือว่าใช้ได้แล้วคันว่าเค็มนี่ ผ่านแล้ว ปรุง
บอกแล้ว
แล้วเอากินแล้ว
นะกินให้ FC เบิ่งดู
มื้อนี้เมียบ่กินนำ
เทใส่ถ้วยใส่บ่วงหมดแล้วมากินจบเจือมัน เรากินง่ายอยู่ง่ายเนาะ บ่มีฮอดแจ่วบ่นี่ หาเด้กินง่ายอยู่ง่ายเนาะพี่น้องเฮานี่กินยากเด้หนึ่งต้องมีแจ่วเด้ คันเฮานี่แบบนี้นะซ้ำว่าต้มเมาปลาน่ะ
ไปอ่านก็โต
เอ้ยบัดเดียวเราได้ขันเมียจะกิน
โอ้ยปลาแม่ไข่บ่น่ะ
ปลาไข่
อืม
ตัวมันก็เผ็ดอยู่ จุก เราก็ใส่บักพริกหลายอยู่
โอ้ยฮ้อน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 
อ้าว
จับผู้จับผู้
เออฮ้อนแล้วจับหูแล้วเศร้ารถเนาะ
ใช้กระเตาข้าวนะ
เด็ดเด้อ
กระเตา
ปลาไม่ไข่
นางบุญเพ็กมากินข้าวน้ำพอได้แม่อีนาง
มามามาเดี๋ยวมอมเดี๋ยวเราเถอะก่อน กุ้งจืด
เมียน่ะบ่กินแบบนี้นะ กินบ่ได้ดอกยานพิษ
กินแต่แตงอย่างเดียวเมีย
ปลาหางแดงก็กินบ่ได้
จ้ะ มากินข้าวมา
เจ๊โดยเจ๊โดย
จะโดย เออเอฟซีกินแน่
เจ๊โดยเจ๊โดย
เด้อ FC กินเด้อ
กิน
ข้าวนำกันนำเด้อ
อ๋อ เออเอฟซีจะโดยจังหวะ จะโดยแกงปลา ปลานี่เขาเอิ้นนี่นะ
อากา
นางนี้ได้แม่น้องเพลง
กินได้ไหมอีนาง
อยู่ง่ายนั่งดี
ใช้บ่วงได้บ่ให้ลูกนะบ่บ่วง นี่นางตักพอ
ๆกินเผ็ดเนาะก็กินเผ็ดคือกันเดี๋ยวนาง
กินเผ็ดกินเค็มคือกัน
เงาคนจะทอดอย่างมอนี่ก็
เอ็นบอก แค่แบบ
แช่บอน้องบุญเพ็ง
อ๋อเหรอเหรอเออยังไงก่อน ลุงตัวกูเด้อ
เอิ้นปลาลุงกินข้าวด้วยหานางบุญเพ็ง
โกโล
กินข้าวนำ กันเด้อปลาลุง
ว่าหน่อยไหม
โกโล
บ่เป็น
เมื่อไร
มันว่าบ่เป็นคือเว้าได้ซะนะบ่เป็นนี่ได้
แช่บ่น้องบุญเพ็ง หรือเค็ม
เรากินง่าย
เบิ่งแล้วกินเนี่ยเป็นตาแซ่บเลย
บ่ให้เราไม่ชิ้นมีหนังที่
แล้ว เดี๋ยวโจทย์หอมอยู่หนู
ก็ยืนจะสิไปกินนั่น ลาบก้อยซอยแจ่แห่งสิกว่านี้เนาะ ไปกินนอนเพียแห่งสิกว่านี้เขาว่า
พวกแซ่บ
ไปกินซีนกินไข่หั่นนะ คือว่าเฮ็ดปวกออกบ่ได้ไปหาบ่
บ่
เฮ็ดปวกออก
เขาเอามามื้อเช้านี้นี่
น่ะ
เจ้าไปหาได้อีบ่
เบียร์ทอดเอฟ
บ่ได้ละ
บ่ได้ซับ โอ้
กระดูกมันก็บ่เหลือแต่ว่า
เป็นยังเอาติ
เขาหาเป็นเขาบ่เป็น
ปัญหาปลาบ่เป็นเนาะ
ไปหาเคาะเบิ่ง
ไปเคาะเบิ่ง
ขอหูเห็ดได้จังไดมันจังหูว่ามันมีเห็ด
แล้วก็มือลูบเบิ่ง
โอ้ วิธีการหาเห็ดเนาะ
โดย
มันโลมันมีน้ำนะฮะประชมจุ๊บ
ไม่ฮู้สิ
กินแต่หมักแตง
กินข้าวกันยังมื้อเช้า
ปลา ปลาแต่เมื่อวานนี้เนี่ย
ข้าวเที่ยงกินแล้วบ่นี่
ยัง
ทางบ่อยาก
เรากินยัง
กินข้าวจี่
กินข้าวจี่ตะก้อน
นี่เขาจีเรือ
กินข้าวจี่แล้วบ่อยากข้าว
เราไว้ให้ผัวเรากิน
ข้าวจี่อันเจ้าซื้อมาเช้านี้บ่ ปลาเถอะก็บ่ซื้อหลายเลยหมด50,000เลย
เราเชื่อกันเลย
ว่ามีรถตลาดบ่
แม่นเราตลาดน้อย
เราหมักข้าวจี้
น้อยหมดขึ้นนะฮะไว้นะฮะ เริ่มนะได้ฮะหมดเริ่มไต่นะ
จ้างแล้วก็
ระวังก้างมาเด้อนางบุญเพ็งปลานี่
ไก่อันนี้นะ
ไก่กับผ้าแล้วแค่ตัวเดียว
เนื้อจะมันจะอากาศ คนชอบ มะนาวบ้างบ่เห็น ปิ้งไว้ เอามากินมื้ออื่น ก็คอหั่น
จะส่งเมีย
ตากแห้งไว้
จากการเลยเลย
ต้มใส่หม้อให้โลดเป็นได
อ๋อมันเป็นดุน
เราไว้กิน
กินตัวหน่อยก่อนเนาะ
เออ
มันเน่าไวเด้ปลาตัวนี้เนาะ แล้วไปแล้วหน้าแล้วมันคึกไปละ
เพื่อนนายบุญเกิ่งก็แค่ขี่รถ
ขี่กระดักกระดอใช้ยานบ่ทัน
อืม
บ่ได้เห็นเนาะ
มงนั้นเคยพลาดเลย
ฮะ
มงนั้นเคยปิ่น
รถจักรนี่บ่
รถจักรรถใหญ่นี่แหล้ว
เอ้าเขาแล่นไวซะบ่
ก็บ่ได้ไหวหันหอดมันจะปิ่นละ
มันเคยบ่มันเคยเอาคนบ่
ไม่ได้เคยเอาคนได้เคยตั้งเคยมันเป็น
อ๋อในโคกน่ะบ่
นี่นะมันบอลห่างนี่
มันหา
หน้าห้านนี่บ่
โดน
อืม
หมื่น
จักหนึ่งจักมึง รถโดยกูตอนนั้นผาดลง เจ้าของ
ป้ามันเกิน
เขาขับไวมั้งมันเข้าโค้งมันอาจจะขับไว หรือเบรกแห้งนั่นนี่
แม่ กระดูกก็บ่เหลือแล้วไอ้
ข้าวเช้าบ่นี่
เขาเพลียง
ข้าวเที่ยง
โดย
เขาเศร้ากินแล้วบ่
มื้อเช้านี่ปั้นแล้วบ่
ปั่นแล้ว
อืมหมอเมียคือว่ายังบ่ได้กินข้าวเลยเพราะว่า ข้าวเที่ยงนี่บ่ยังบ่ได้กินน่ะ
โดย
โอ้ยอันนี้ก็
<laughs> ถามโลดถามยังโดยเบิด
นึกว่าบ่ได้กินข้าวเช้า
อ่ะกินบะไลบะไลหลาย
บ่าวลาวเลยว่าบ่แม่นนักปลาบ่ว่าปานนี้ยังบ่มาอยู่หรือว่าเป็นลมเป็นแล้งว่าหิวข้าวบ่วะ <coughs>
บ่ของไปไกลเลย
อืม
ไกลเสียหอดสี่พุ่น
เซหยังอะน่ะ เซจำพรพุติ
สี่สมซอย
เสียชุมชอย
เซซัมซอย
เอ้า ฮอดพี่ดิ
ก็ฮะเราสี่สมซอย ก็ชื่อสมพร ชื่อสมซอย
เซซัมซอยสิน้อยกว่าจำพรน่ะวะ
โดย
เขาแล้วเบิดแล้วบ่ดำไร่ดำนาทางนั้น
ทำได้
ทางจะไปหาน่ะ
แล้ว
อันนี้คือไปตึกปลาน้ำห้วยเนาะ
โดย
น้ำห้วยบ่อนมันเป็นวังหั่นนะพี่น้องเอ้ย ตึกหาวตึกงมงมเอาบ่ส่วนมาก
งม
หาวบ่ได้กินบ่
กินแล้วมันอยู่ในหิน
อ๋อ
อืมเดี๋ยวไปตึกในผัดลานหิน
อืม
เรากล้าไปผู้เดียวคอยหนีไหวบ่กล้าลง
ถิ่นไปถิ่นมันเนาะ เคยไป
จักรยานมีช่างน้ำเพียงทำนี้
อืม
เบิดเลิกสำหรับบ่น้ำน่ะ
บ่ได้ซ้ำนี้ซ้ำนี้
อ๋อ
เพียงหัวเข่า
โดย
แต่พอเรายังไปกล้าไปผู้เดียวคิดว่าน้ำท่วมหัวท่วมหางไป
บ่ดอก
หรือว่าแล้วแต่เป็นบางบ่อนบ่
โลย
อืม ดูก็พอกินหมด หม้อหนึง
แม่นเบิดหม้อหนึ่งคาบหนึ่งอิ่มอยู่บ่อีนาง
บ่แพ้พอก็จัก
ใช่ใช่
เด้พอตักมาให้ พอได้สะอิ่มอยู่บ่ซั่นน่ะ
อิ่มแล้ว
เฮ็ดกินก็เฮ็ดกินเทื่อเดียวคาบละเทื่อหรือว่าเฮ็ดเผื่อไว้โลดมันจะบ่ได้เฮ็ดนำเฮ็ดนี่
จะนอนมันบูด
เห็นได้ระยะมันบูด เฮ็ดกินเทื่อหนึงก็พอแล้วว่ะ
ไม่จ้าเหรอ ถามว่า
ผู้เมียนะกินข้าวจี่แล้วบ่ยากเนาะ
อืม
อิ่มแล้ว
อ่ะให้เพิ่นกินข้าวก่อนซะพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเจียว
เนาะ
บ่ได้กิน
มื้อนี้มีข่าวดี สิมาบอกมากล่าวมาแจ้ง มีข่าวดีอีกแล้ว
แม่น
เกิงเราข่าวดียังได้เรา
ดีใจอยู่บ่อยบุญเกิ่งมีข่าวดีนี่
ดีใจ
ข้อยบ่ได้มาหาเจ้าจังมื้อเลย
ไป
คอยนี่
บ่ได้
มือเดียว
มื้อเดียวบ่
โดย
เดี๋ยวว่าจำไว้
เดี๋ยวจำบ่ได้
ถามน้องลอยด้วยนะน้องลอยจักมือเลย
จังมื้อแล้วบ่าวลาวบ่ได้มานี่
เดียว
มื้อเดียวบ่
เราได้ยินผัวเราเอาเด้อ จำบ่ได้
ก็ได้ไก่สิกินปลาเจ้าเลย
แค่
เอาก็แบบไปตาดาการ
ไก่เราเอง
ตามมาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาชมเด้อเนาะลูกกับเมียมันก็อยู่ที่นั่นนั่งเบิ่งผัวกินข้าวอยู่เนาะ
เอาจม รอจนหมดเลย